สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่จะพาน้องๆไปที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำระยองหรือว่า RAYONG AQUARIUM นั่นเองค่ะไปดูกันเลย น้องๆคะตอนนี้เนี่ยพี่เราก็อยู่ที่ RAYONG AQUARIUM หรือว่าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปนี่
ผ่านได้ค่ะ
โอ้ยมีน้องคอยตรวจสแกนเรา
ผ่านได้ค่ะ
บาย
ห้ามใช้แฟลชข้างในนะ
อ๋อมีแล้วมีค่าใช้จ่ายนี่ อ๋ออ๋อ โอเค
แค่10 บาทเอง
อ่ะมา ค่ะ
ตอนนี้พี่แล้วเข้ามาข้างในกันแล้วนะคะค่าเข้าก็10 บาท เราก็เข้าไปรับ
โอ้ยคนเด็ก10 บาทของพี่30
ใช่ น้องมีโม่น่ารักมากเลยอ่ะ ปลาสลิดสีเหลืองมะนาว มันก็สวย
มันไปจับดู
โอ้ยกุ้งมังกรที่เขากินกันใช่ไหมอ่ะ
ตัวใหญ่มากทุกคน
จริงๆมันใหญ่กว่านี้ มันตัวเล็ก
โอ้ป้าบอกมันจะมีใหญ่กว่านี้ด้วย
โหตรงนี้ใหญ่กว่าตัวนี้
แถวบ้านเราเขาชอบเอามาทำไมนั่นน่ะ
คนกุ้งมังกรตัวนี้ใหญ่มากถ้าไปเจอก็คือแบบเนื้อแบบ เต็มเต็มมากเลย อ่ะพี่พูดนี่คือหิวแล้วยังไง
หิวแล้วเดี๋ยวดูเสร็จเราไปหาอะไรทานกัน
อันนี้ปลาการ์ตูนมะเขือเทศทุกคน
น่ารักนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มันทะเลาะกันเองอ่ะแม่ ไอ้ปลาที่อยู่ในเรื่องนีโม่ไง
นี่ปลาอะไร
ปลาวัวไททันปลาวัวน่า
ปลาวัวเนี่ยปลาวัวแม่
ปลาวัว
รัก
ที่เราเอามาย่างกินกันนะ
อ๋อ เจลปลานี่เรากินหมดเลยนะเราน่ากลัวมากเลยนะ โอ้ยปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลมอลเล่ปะเนี่ย
ใช่ไหมโอ้มันอยู่แบบ มันไม่เหมือนปลาเลยเนาะ
ปลาไหลมอลเล่ปลาน้ำปลาไหลมอลเล่จริงด้วยสองตัวเลยเหรอ ปลาไหลมอลเล่
ปลาไหลนี่ปลาไหล
ดูแล้ว ปลาสินสมุทรลายน้ำเงิน เนี่ยที่อยู่เนี่ย
ดูเหมือนปลาเต่าเต้ยนะ
ใช่
ปลา มันปลาจระเม็ดอ่ะ
นี่ตัวนี้มันชอบเล่นกล้องนี่ชอบมา เขาชื่อปลาอะไรอะเนี่ย
เนี่ยปลา ไม่ใช่
เขาไม่บอกเหรอ
ถ้าใครมาเที่ยวเกาะเสม็ด
ปลาหูข้างกลม
ปลาอะไรนะคะ
หูช้าง
อ๋อปลาหูช้างเหรอคะ
หูช้าง
โอ้ยเราเริ่มมาน้ำลึกแล้วค่ะ
ตัวใหญ่มาก
เมื่อกี้เป็นปลาน้ำตื้นนะคะแล้วเนี่ยเราเริ่มมาน้ำลึกแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่โคตร
เฮ้ย
เราเริ่มมาน้ำลึกแล้วนะป๋า
โอ้
โอ้ปลาใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ปลากระพงอันนี้แม่รู้จักปลากระพง
รู้จักตัวเดียว
<laughs>
โหปลานั้นใหญ่มากเลย
โอ้ อันนี้มันคือเป็นน้ำลึกนะคะทุกคนมันจะมีปลาตัวใหญ่ๆกล้องมือถือแม่อาจจะจับภาพได้ไม่ชัดมากเนาะ
โอ้มาหมด โอ้นี่ตัวนี้ 20 โลเกือบ20 โล20 โลได้
โอ้ยปลากระพงใหญ่แบบใหญ่มากอะของจริงคือใหญ่มาก
ไม่ดูปลานี่ตัวดิไม่ดูทำไมอยู่
โอ้ นี่ตัวอะไร ปลาอะไรมา
หรือไม่ดูปลาดิ
โอ้
ปลาหมอทะเลนี่
นี่คือเราตกในน้ำลึกน่ากลัวมากเนาะเอาจริงอะ
โอ้มีแต่ปลาอะไรไม่รู้
อันนี้ปลาหมอทะเลพอดูกล้องหมอทะเลตัวใหญ่กว่า
โอ้ดูตัวใหญ่ๆอุ้ยแบบ
คือตัวเล็กๆก็มีนะแต่ตัวใหญ่น่ากลัวมากนี่มีปลาไอปลาไอ้นี่ด้วย
ปลาหูช้างกลมก็มีมาอยู่ด้วย
หูช้างกลม มันเป็นปลาน้ำลึกเหมือนกันเลย
คือมันตัวใหญ่ๆมันก็มาอยู่ในน้ำลึกได้อะ
แต่ตัวเล็กๆก็อยู่นั่น
อย่าดาเข้าไปอยู่ว่ามันตกใจเลย
เออ โอ้นี่ตัวแต่ละตัวบางตัวนะใหญ่กว่าพี่อะไรอีกนะ
กลัวตาย กินที่อะไรได้ทั้งคนแบบในคราวเดียวเลยอีตัวนี้มาแกะก็
เราจะไปอุโมงค์กันแล้วนะคะมาแล้ว
ไปได้ยังไง
โอ้เนี่ย ปลาหมอทะเล
โอ้นี่
อันนี้ปลาหมอทะเลเนี่ย เขาบอกว่าตัวใหญ่เป็นนางนวลเลยตัวใหญ่
โอ้ใหญ่จริงๆอ่ะแล้วแบบว่านิ่งมากอ่ะ
นี่ตัวใหญ่กว่ายาดาอีกนะ
ใช่พี่นิ่งมาก
นี่เขาว่าเกือบ100 โลนี่ทำเป็นเล่นนะ
ตรงนู้นเป็นอุโมงค์แล้ว
ใช่ไหม เป็นทางเลื่อนหรือเปล่าคะระวังนะ
เพราะว่า ดีกว่าไปนั้นนะแม่
เออ
ดีกว่าไป
เอาไม่เลื่อนไม่เลื่อนโอเค
ที่นั่นอ่ะ ที่พารากอนอ่ะ400-500
อ่าอันนี้เป็นอุโมงค์ คือถ้าใครจะไปเสม็ดแล้วแม้ว่าควรจะพาเด็กๆมาดูเนาะมัน
เออเดินมาเดินไปมาไว้
มันใกล้นิดเดียวมันไม่แบบ
มันตัว
มันไม่ผิดหวังนะมันแบบได้
แล้วก็เอาตัวใหญ่มาลงจริงนะไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ตัวเล็กๆค่ะ
เนาะ
มีปลาไหลมอเล่ด้วยที่มียาตกใจที่สุด
เออนี่น้องน่ารักอันนี้
สวัสดีนะ
น้องสวยมากแล้วนะเป็นสีแบบ
เหลืองๆทอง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 
นวล นวลทองสวยแต่ปลาหมอทะเลแบบน่ากลัว
แล้วแบบมองอะไร
เพราะว่ามันตายหมดแล้ว แล้วมัน มันเป็นหน้าฟาร์ม
ไม่กล้ากินน้อง
นะ ปากมันยาวจริงอะไม่ดู
ปากยาวมาก
เป็นดูปากมันนิดเดียว
น้องไม่หันมาเลย
แล้วมันจะกินอะไรได้วะเนี่ยปากขนาดนั้น
เล็กแบบเล็ก
น้องบอกกินหิน
นู่นนู่นดูตัวนั้นดิ
ๆสวย มีอะไรดำๆใช่เออแม่มันตัวอะไร
ปลาไหลมาได้มาลาย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเหมือนเป็นงู
เฮ้ยแต่แม่ไม่ชอบแบบยาวๆแบบเป็นงูอะขนลุกอ่ะ
น่ากลัวแม่ ปลากระต่ายขูดนั่นไง
อ่า
นี่น้องอยู่ตรงนี้ไง ตัวใหญ่มาก ปลากระดำเหลืองสีฟ้า มันก็เหลืองสีฟ้าจริงๆนะน้อง
ใช่
ดูเป็นสีพัดธง หายไปไหนอ่ะ
นี่ปลาเก๋า
ทำไมเขาว่ายน้ำเป็นวงกลมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ
ใช่ปลาฉลามเขาจะว่ายน้ำเป็นวงกลมเป็นฝูงนะคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้เหตุผลอะไรคือเขาว่ายตามน้ำแบบนี้อ๋อปลาฉลามมันหยุดว่ายน้ำไม่ได้แม่
อ๋อเหรอคะทำไมคะ
เดี๋ยวมันจะ มันไม่มีอากาศหายใจอ่ะ เห็นป่ะตรงที่มันเป็นขีดตรงที่
อ๋อ อ๋อเขาก็เลยต้อง
คล้ายๆคอมันอ่ะคือมัน
ว่ายน้ำตลอด
ให้น้ำเข้า
ใช่ครับ
มันเป็น
ฝั่งนี้เป็นแบบที่เขาเก็บเป็น
ไม่อยากตายที่ไม่อยากตาย
หอยอะค่ะ
พิพิธภัณฑ์
อันนี้คือใหญ่มากเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบหอยจริงๆอ่ะ
อืม
ที่ตรงนี้ยังมีอีกนะ ที่เต่าพวกเต่า
โอ้ยเขามีอีกนะ
มันไม่ได้เป็นสัตว์
อันนี้พวกเต่า
แต่ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เออใหญ่เต่าเนี่ย หลายปีแล้ว
น่าจะหลายปีแต่ว่าเต่านี่มันอายุยืนนะ
ใช่
มันว่ายน้ำเร็วกว่าเวลาที่เดิน
สำหรับแม่คือดีกว่าว่ายไปดูใต้ทะเล
ไม่ว่าค่ะทุกคน
สำหรับแม่นะแม่เห็นแค่นี้แม่ก็รู้สึกว่ามันเออ
คือมันใหญ่มาก วิ
แต่มันจะต้องขึ้นไปหายใจ
ไอ้เขามาทักพี่ดาด้วย
อะไรนะ
อะไรนะ เมื่อกี้ว่ายผ่านไปเลย
อะไร อะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อ
อะไรมอง
ตัวใหญ่มาก
เนอะ
ใหญ่แบบเป็นยักษ์อะ ใหญ่เกือบเท่าเต่าเลยนะ เขาเอามาด้วยเหรอ
เออ
ทุกคนนี่คือสัตว์น้ำอันตราย พี่ว่าที่นี่คนมานะคะแบบมาเรียนรู้แล้วก็แบบ นะคะก็เป็นนะคะ อุ้ยน่ากลัวทุกคนเหมือนโขดหินเลยอะ
ถ้าเราไม่รู้เราก็คือที่เป็นก้อนหินแล้วเราไปจับได้
พอไปจับปุ๊บไม่รอดเขาจะ
คือ ปลา
แล้วฝังตัวด้วยนะแม่
กะลังหัวโขน
พบทั่วไปในน่านน้ำทะเลไทย
ในตามันอยู่ไหนวะ ตามันอยู่ไหนอะ
เขาบอกว่าลำตัวสีน้ำตาลนะคะคีบแข็งแล้วก็ตามลำตัวเนี่ยมีพิษหมดเลยนะทุกคน
มันยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่เราอาจจะดูว่าเหมือนแบบเป็นฟอสซิลแล้วนะ
เห็นไหมทุกคนมันหายใจอยู่เห็นไหม
นี่ขยับปาก
ทุกคนอ่านนะคะก็คือแบบว่ามันตามลำตัวทั้งหมดเนี่ยมีพิษหมดเลยเนาะ
อันนี้คือเป็นปลาที่เป็นอันตราย
นี่อันตรายแน่นอน
เพราะคืออะไรจะหอยเม่นเหรอคะ
ใช่
อันนี้ไปโดนก็คือ
เจ็บแน่
โอ้โห ปลาปักเป้าหน้าหมา
แมงดาเนี่ย
อันนี้มีพิษนะคะแต่ว่าคนก็กิน
โอ้โหอันนี้ก็แบบว่า เป็นอันตรายแน่นอนนะคะเพราะจับปุ๊บทิ่มมือนะคะ
แมงดามันมีท่านอนหงายด้วยนะ อันนี้มีพิษนะคะแต่ว่าคนเราชอบกิน
แมงดา
แมงดาทะเล
อันนี้นะคะเราก็กินกันแต่ว่าแบบมันเป็น อุ้ย ตัวนี้เคยเห็นอยู่นะทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่อันตราย
ปลาอะไรนะปลาสิงโตปลา
ปลาสิงโตปี
อ๋อปลาสิงโตปีก แมงดาทะเล
ถ้ามันไม่ตีมัน เอาอีก เวลาเนี่ยตกแบบเนี้ย
เฮ้ยทุกคน
เขามีแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะเป็นเครื่องมือประมงทะเล เขาจำลองเป็นหมู่บ้านชาวประมง
เรือประกอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เรือปั่นไฟ เรือประกอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เรือปั่นไฟหมายถึง เรือที่ใช้สนับสนุนในการทำประมงของเรืออวนล้อมจับ โดยปกติเรือมีขนาดที่ใหญ่มาก มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำหน้าที่ปั่นไฟเพื่อ
พี่เราโดนมันกินมือช่วยด้วย
แปว
หืม มีปิงดำด้วยอยู่ไหนอะ ก่อนเรากลับนะคะ ก็จะมีร้านของฝากด้วยค่ะน้องๆเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย อันนี้นะคะแบบเป็นน้องปลาหมึก อันนี้กลับด้านได้เนาะแต่ว่านี่ฉันดีใจแล้ว
พวงกุญแจ
อันนี้ก็จะมีพวงกุญแจด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวก็จะ
กุญแจปลาหมึกเป็น พวงกุญแจน้องเต่านะคะ ที่ใส่อยู่เป็นน้องเสือเลย ตรงนี้มีแทททูด้วยนะคะ
มีแท็กทูมีโปสการ์ด
เป็นกิ๊บติดผม ใช่ค่ะ
ทุกคนก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ มีหมวก มีหมอนรองคอ
โอ้ตุ๊กตาแบบ ปลาหมึกยักษ์ ที่สองสำหรับวันนี้นะคะพี่ประทับใจที่นี่มากเลย ถ้าน้องๆที่มาที่เกาะเสม็ดเนี่ยก็
ก็ถ้าจะมาเที่ยวเกาะเสม็ดก็เลยมานิดหนึ่งประมาณ 5 กิโล
ใช่ใช่ แบบนิดเดียวเองอะน้องๆแบบมันดีอะเนาะ
ก็ถือว่าคุ้มก็ได้มาเรียนรู้พันธุ์สัตว์น้ำต่างๆน้ำตื้นน้ำลึกสัตว์
ใช่ใช่
อันตรายสัตว์หายากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายๆอย่างให้เรามาศึกษาเรียนรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่30เด็ก10 บาทก็ข้างในเป็นห้องแอร์นะคะ
ใช
เดินชมได้เพ่ลินๆค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย